นะ
เออ
เมื่อวานนี้เรา
เกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าเอ็นเดี๋ยวเราน่ะ
อืม ไปซักผ้า
ไปซักผ้ามีอะไรก็โทรบอกเด้อบ
เออ เออ
ค่ะ
อกว่าเออ
เออ
ไม่มีไม่มีอะไรหรอกเพราะมันนานเนาะ
เออ เออ
ทีนี้เราก็ เอ๊ะบ่ายโมงแล้ว
อืม
ไม่มีใครกินข้าว
พี่เอ็นพวกหนูมาทำกับข้าวป้าไทยบ้านไปไหน หนูก็บอกว่าแม่ไทยบ้านไปซักผ้า
เขา
เออ
เออ มีแต่คนเป็นห่วงไง
แอนเจอป้าที่บ้านนั่งอยู่เครื่องซักผ้าอยู่แอนก็กลับ
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วเราก็บอกเอ๊ะทำไมไปซักผ้านานแท
ห้อง
อื้ ม
อืม
เออ พอสักพักหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวโทรให้เขามาถ่ายคลิปดีกว่า เดี๋ยวกลัวเขาไม่มีคลิป
อืม
ค่ะ
เออโทรไปปุ๊บ
อืม
มากับพี่นวัด
อืม
ไปพังโคน
อืม
ไม่ที่แรกซักผ้าแล้วก็เปิดน้ำที่สวนปลาดาวไว้ด้วย
เออ
เออ แล้วก็พี่นวัดเขาถามใครสักคนหนึ่งเนี่ยว่าป้าที่บ้านไม่รู้ไปไหนใช่ไหม
เออเออ
เขาก็มองตรงนี้ไม่มีไม่มีเขาก็เลยขึ้นไปหา
ไม่มีไม่มีมี
ขึ้นไปหาป้าที่บ้านกำลังซักผ้าพอดีเขา
เออ เออเออ
อืม
บอกไปไปไปบางคนไปนู่นแหละนู่นแหละค่อยก็มารู้ว่านู่นแหละคืออะไรของเขาอะนะ
เออ เออ เออเราก็บอก
อืม
ไป ไปไปมามาขึ้นรถ
พี่แอนงงเลย
เออ
ขึ้นไปขึ้นรถปุ๊บนู่นแหละไปหาป้ากินอะไรกับเขานั่นแหละนะก็
อ่
เรา
เลย
า
เออ
เราก็ยังบอกว่า เอ้าไหนไหนบอกว่ามันไม่ไป
เออ
อยู่ๆไปเอ็นคลิปเขาไปโผล่อยู่พูน
เออ ไปที่เขากำลังจะเลิกแล้วที่โรงเรียนเด็กน้ำมนต์นะค่อยซูมเอาบน
อ๋อ อ๋อเออเออ
สะพานลอยนั่นน่ะ แล้ว
อืม
ป้าก็ยังหาน้ำมนต์ไม่เจอเลย
โอ้อุ้ย
อืม
เสือก็หาน้ำมนต์ไม่เจอเหมือนกัน
เด็กนักเรียนมันเยอะเนาะใครจะไปหาเจอ
ใช่ค่ะ
ค่อยจะลงไปหาปุ๊กับป้าข้างล่างอะคงไม่เจอนะก็เลยเออซูมบนสะพานลอย
ใช่
อ่ะอันนี้ก็งงนะ
นี่แหละ เออ
เมื่อคืนก็ถามลูกฟางหนูปัดชิมวันไหน แม่ หนูมห้าเดี๋ยวหนูขึ้นมหกมันถึงจะปัดชิมจบมหก
เออ ใช่ใช่
ใช่
แม่นี่งงเลย แม่นี่ลืมเลยว่า
มันมีสอง
ลืมว่าลูกอยู่มห้า
มันมีมสามกับมหกรวมกันนะ
ใช
มัน่โหนักเรียนเต็มเลย
เออ เออ เขาบอกว่า
ใช่
แล้ว
อันนี้มีแค่ที่เขาจะปัดชิมก็มีแค่ไม่กี่มอที่เขาปัดชิม
เออมสามก็มหกเนาะ
เออเอา เราก็เพิ่ง
มสามกับมหก
เออนั่นแหละ
บางอ้ออ๋อ
อ๋อแล้วใช่ไหม
ป้า ป้าปุ๊ไปเฝ้าน้ำมนต์อยู่ยังไม่ได้ถ่ายน้ำมนต์ตอนที่
เออเออ
นั่นเลย เพราะว่าหาไม่เจอไม่เจอ
อืมเรียนเยอะ
เด็กมันเยอะ เออ เด็กมันเยอะดีแล้วป้าที่บ้านไม่ลงไป ถ้าลงไปก็งงง
อยู่ อยู่ อยู่กับอยู่กับแอดมินแอดมินเซลเอ้ยนี่เขาตกลงเขาทิ้งพี่อยู่พี่คนคนเดียวเขาบอก
เปลี่ยนโดนทิ้ง
บอกบอกว่า
เออ
ก็เลยบอก โอ้ยไม่เป็นไรชินแล้ว เออ ชินแล้ว
ทีแรกก็บอกว่าไม่ไปหรอกเนาะ
เออ
อยู่ๆพี่นวัดเขาก็ไปรับก็ไปอะเนาะ
ก็เข้าใจอยู่ว่าแกก็
เออ
อืม
คงชวนมาแก
เออ
กระทัน
ก็ไปแกก็เหงา
เออ
หัน
อะเนาะ
เออ
อยากไปเป็นเพื่อน
ใช่แหละประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
ก็เข้าใจอยู่
แต่กินก็กินโต๊ะค่อยมีย่าพี่นวัดค่อยเอากุ้งมาสี่ตัว
อืม เออ
อืม
แกไปไปไปไหนไม่ไปค่อยได้กินเยอะกับเขาหรอก
ใช่
เนี่ย
นั่งพี่แอนจะรู้แบบ
มีหน้า
เออ
คนกินน้อย
หุ่นเพียวเพียว
ฮะ
มีหน้าหุ่นเพียว
คน
เออ
คนกินน้อยเป็นคนกินน้อย
เพียว
ไม่แกไม่ชอบกิน
ไอ้พวก
แบบ
อืม
ฟุตเฟ่แบบนี้
พวกหมูกระทะพวกอะไรแกไม่ชอบ
อืมย่างย่างปิ้งปิ้งนี่ไม่ชอบ
เออ
ไปไปกินร้านไหนคะแม่ไทยบ้าน
กันเองพังโคน
อ๋อ
มันอยู่ติดกับไปรษณีย์เลย
อืมเนาะ เออการเองพังโคน
อืม โอ้โห ไปดูเด็กๆกินบ้า
อืม
เนาะ
แต่พี่แอน
เออ
วันนี้มีเพื่อนแล้วนะ
มีแล้ว
อืม
ไม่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 ไปไหนแล้ว
เฮ้ย ไม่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 ไปไหนแล้วนะ
ไม่ไปไหนไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยว แม่ไปเออย่าไปตลาดไปซื้อปลามาต้ม
โอเค
อืม
โอ้โอเคป่ะ
อยู่นะ
เดี๋ยวเราไปซ่อม
ซ่อมสายยางต่อ
สายน้ำก่อน ไปซ่อมสายน้ำก่อนเดี๋ยว
เอาไปมัดอะไรเอาลวดเหรอ
เออ ก็ต้องลวดลวดอยู่สิเลยลวดดำ
อันนี้ ครีมทาหน้าใช่ไหมคะ
อ่า ไม่ <laughs> ไปซ่อม ไปแบบเวลาดึงลวด
ลวดดำก็อยู่โรงรถไง
โอเคป่ะ
ไปเอาเลยตัดเอา
โอเค
โอเคค่
กึบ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 
ค่ะ
ะ
ถ้าถ้าลวดเนี่ยมันไม่มันไม่อยู่นะ
ใช่ลวดขาวใช่ไหม
โอ้ยแม่ไทยบ้าน
อืมป้าชาวบ้านก็แม่ค้าเก่าเหมือนกันนะ
อืม
แต่มันจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้
มะขาม
คลุก
สามรส
ตามรส
พกสามรส
อืม
ว้าวเดี๋ยวลองชิม
ลอง เป็นยังมาแล้วมันมันเยิ้มๆหน่อย
นึ่งให้มันแบบ
ให้มันเกาะนะ
อืม อืม
เป็นไง
โอเค เดี๋ยวนั่งกินแต่เช้าเลย
มือนะ สามสามรส
เอาถามถามรถ
อืม
ไพลิน กินไหมคะ ไม่กิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวายวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไปค่ะ
มาทำงานกับคุณแม่อุ้ยเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยนะคะ
ยังไม่ตื่นเลยลูก
อะยิ้มหน่อย ยิ้มให้พี่หน่อยเลยก็ไว้
เป็นชั่วโมง
คนสวยไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้
คุณครูไปประชุม
อืม วันนี้วันศุกร์ก็หยุดสามวัน
หยุดตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์
ตั้งแต่วันพุธ
อืม
สามวัน
แล้วก็หยุดพรุ่งนี้อีก
เสาร์อาทิตย์อีกห้าวัน
ห้าวัน
ห้าวัน อยู่บ้านยาวเลยออกมานาเนาะมาเล่นนาเนาะคุณแม่อยู่นาก็มาเล่นนากับคุณแม่ขนตางอนจังเลยค่ะพี่ป้อม เออ
พี่ไม่งอน
ของพี่ป้อมไม่งอนแต่ขนตา น้องไพลินงอนมาก เหมือนดัดเลย
พูดไหมไอ้ป้า
ฮะ
แม่มีของมาฝากหนูหรือเปล่าพูดไหม
พูดแล้วแม่มีขนมมาให้หนูไหมฮะอะไรลูก
แม่ลองปิดตาสิ
แม่ยังไม่ทาแป้งเลยลูก
อะไรคะ
ตา
ขนตา อ๋อ ขนตามีขนตาเหมือนกัน
ขนตา คน
ขนตามันไม่เหมือนกัน ขนตามันงอน
ขนตาไพลินงอน
อืม
ขนตาแม่งอนไหม
แฮนลิปลิปติดปาก
อืมใจปากแดง
ลิปติดฟัน
ก็น้องไพลินก็มาอยู่กับคุณแม่นะคะ วันนี้ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปเล่นด้วยที่ร้านกาแฟนะจ๊ะ ทานข้าวยังคะ
ยังเลยค่ะ ต้มไข่มาแล้วค่ะ
อืม
ต้มไข่มาแล้วค่ะ
คนเดียวมีค่ะพระเจ้ามีค่ะแต่กลับยัง
ข้าวมี แต่รอย่าเอาปลามา
พี่เอาข้าวมาอยู่ ข้าวก็เอามา
เราก็จะมีเมนูต้มปลานะคะ ก็รอย่าชีมาเนาะ
ดีเนี่ยเติมมาต้มมาดี
เดี๋ยวมาดูมะขามทางนี้ด้วยทุกคน แซ่บแบบว่าไทยบ้าน
ฮะ
อร่อย
อะไรอ่ะ
สดสดนั่งกินไปสองลูก เอ้ยสองท่อนเมื่อกี้
กินก่อนข้าวที่แตก
แต่เช้าเลย
ตาเนาะนั่นนะเออ
วันนี้จะอยู่กับน้องไพลิน
หรือ
ทั้งวันนะ
แต่หรือจะทอดแหนมกินกับไข่ก็ได้นะมีแหนมเนี่ยกินก่อนนะ
จะมาเร็วอยู่ป่ะครับ
ก็ตามบรรดาที่ปุ๊มานั่นแหละ
เอาปั่นจักรยานสิไม่ ว้าวไม่
ได้ยัง
โซ่บอกไม่ได้ซื้อบรอกโคลีตาซานมากก็นะ
เออจากเรามายามเลย
ดูนะคะทุกคน คักบะสนุกไหมคะ
เดี๋ยวรอพี่น้ำตังปิดเทอมก่อน เดี๋ยวพี่น้ำตังมาเล่นด้วย ทีนี้แหละบันเทิงเลย
พี่นับตังไม่มีฟันนะพี่นับตัง พี่นับตังฟันหลอ
อย่ายกเท้า
ฟันน้ำนมหลุดแล้วเหรอ
ฮะ
มาดูทางนี้นะคะทุกคน เบิ้ง
เอ้ยเธอเธอแรกนี้
ถึงกับลงทุน
อยากกิน
ทำเองนะคะทุกคนเพื่อนอยากกินบรอกโคลี
ใช่หนูอยากกินบรอกโคลีแล้วนี่เป็นบรอกโคลีของของกกอกด้วย
บรอกโคลีบ้านๆเราแต่ว่าสวยมาก
สวยมาก
ของตาชาญใช่ไหม
ใช่ เราจะสั่งให้แม่ดาซื้อมาให้
แล้วเราปลูกงามแท้เนาะ
งามเพลงอ่ะเอานี่ครั้งแรกนะที่เห็นหนูทาที่เห็นแอดวิวทำอย่างนี้เพราะว่าไม่ทำเลย
เยแสดงว่าอยากกินจริงๆ
ใช่
แสดงว่าอยากกินจริง ๆ นะคะ ถึงทำถึงยอมทำ
ใช่ แล้วทำก็เงงงงะเพราะว่าทำไม่เป็น
<laughs>
หั่นผักก็ไม่เป็นทุกคน หนูไม่ทำกับข้าวเลยนะ ไม่ทำกับข้าวเลย ไม่หยิบจับเลย
เพราะว่ามีเตอเป็นพ่อครัวแล้ว
ใช่ เต๋อบอกว่าไม่ต้องทำหรอกเพราะว่าดูแล้วน่าจะโดนมีดบาดมือ แต่วันนี้เต๋อบอกว่าทำต้องทำใช่
อืม ถ้าอยากกินไปหั่น
ก็เลยเป็นแบบนี้ก็หั่นอ่ะไม่รู้มันเป็นก็อย่างนี้แหละ
อืม
ทุกคน
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ
อืมเป็นยังไงก็ไม่รู้
เค
ชีทุกคน.